สวัสดีครับสวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับมาวันนี้ได้มาแล้วนะพี่นะกับพระพุทธศิลป์พระพุทธชินราชนะครับกับสมเด็จนางพญาครับวันนี้ได้มาน้อยนะครับได้มาน้อยมันเดินหายากพี่งานพุทธศิลป์วันนี้ได้มา5องค์เองนะครับให้มา5องค์เองนะแล้วก็พุทธาภิเษก2วาระนะครับพุทธาภิเษกที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรนะครับนะแล้วก็นะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกด้วยนะครับนะรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะน่าสะสมน่าเก็บนะครับนะฮะนี่นะครับนะเดี๋ยวมารับชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะเดี๋ยวมาลุยกันพี่นะครับ นี่ครับพุทธาภิเษก2วาระนะครับ รายการแรกนะครับรายการนี้นะนี่ฮะ ไปขอปิดมาให้พี่นะครับนี่ เนื้อเงิน masterpiece ครับลงยาเนี่ยสร้างน้อยพี่นี่งานพุทธศิลป์นะฮะเดี๋ยวผมให้เริ่มจาก ชมจากรายการเนื้อเงินเลยฮะ วันนี้ได้เนื้อเงินมาด้วยพี่นะหายากมากดูฮะ ฝังเพชรด้วยนะนี่ ฝังเพชรด้วยนะครับ เลขโค้ดเบอร์70ครับนำเลิกงอนะฮะ นำเลิกนี่ฮะเนื้อเงินครับวันนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับเนื้อเงินนะพี่นะหนาปึกเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเบอร์แบ่งปันที่ 2,000 บาทนะครับเนื้อเงินนะพี่นะขอแบ่งพี่เขามาเลยครับคุ้มมากพี่เนื้อเงินราคานี้นะครับนะถ้าเขาเปิดแบบซีนเดิมๆนี่นะผมว่านะมีหลายนะนี่อันนี้คือไปตามขอปิดพี่ๆออกมาให้ได้มา5องค์เองนะฮะได้มาเพียงแค่5องค์นะรายการที่ 2,000 บาทนะรายการที่1นะครับ นะฮะ ขอแบ่งมาไม่ได้หาง่ายนะครับพี่ๆนะ ต่อมาครับรายการที่2นะครับรายการที่2นะครับ นี่ฮะโอ้โห นะครับนะ รายการนี้เนื้อนวะนะครับลงยาราชาวดี องค์ชุบทองลงยาเครื่องสูบเต็มสูบนี่ฝังพลอยด้วย นะครับนะรุ่นนี้นะครับที่ผมนะทราบข้อมูลมาไปดูข้อมูลมานะครับก็มีปู่พุทธาภิเษกด้วยนะแล้วก็ ที่สำคัญ รุ่นนี้จะสร้าง2รายการนะฮะจะสร้าง2รายการก็จะมี เป็นลังธรรมดาแล้วก็ลังนำเลิกนะฮะนี่ซึ่งนำเลิกนี่รายการนี้จะเป็นนำเลิกนะฮะ โอ้โหนี่เนื้อนวะครับ เนื้อนวะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข9ด้วยฮะนวะเลข9ด้วยนะครับนะ นี่ฮะใครชอบนวะครับนะสวยพี่นี่ ดูพี่ดูนวะอันเนื้อเงินนี่ พุทธศิลป์นะครับนี่ด้านหลังเป็นสมเด็จพระนางพญาครับพระพุทธชินราชนี่ฮะ สวยพี่นวะเนี่ยนวะขอที่900 บาทพอพี่ นวะขอที่900 บาทพอพี่ดูฮะ งานหล่อพุทธศิลป์แบบนี้พี่นะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับนะงานหล่อขอ900พอนะครับ ต่อมาครับรายการที่3 สวยจริงพี่สวยจริงนะครับนะ แล้วก็ท้ายคลิปนะน้องขอมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะอีกหนึ่งรุ่นมาอัปเดตให้นิดหนึ่ง อีก2รายการนะครับเป็นงานหล่อเหมือนกันนะ รายการนี้เป็นเนื้อบอลผิวลุ้งผิวเงินนะครับลงยาจีวรนะองค์ชุบเงินลงยานี่ สวยงามเลข code number นะครับนะหมายเลข8ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆครับนะชุดนี้ นี่เลข8เลขรวยครับนะรายการนี้ขอที่600 บาทนะฮะแพงกว่ารอบที่แล้ว100นะครับเลขสวยพี่นะ เจ้านี้จะเก็บเฉพาะเลขสวยกันเลยนะที่ผมปิดมาเขามีแค่5องค์นะครับถ้าส่งไป5องค์ผมขอปิดหมดเลย นะครับนะเพื่อเอามาแบ่งปันให้พี่นะ นี่ฮะ600 บาทพอพี่นะสำหรับรายการนี้ฮะรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4นะครับ นะไปปิดมาหายากมากพี่ หายากมากพี่นะแต่ราคายกลังอ่ะผมพอเจออยู่นะแต่โอ้โหเอื้อมไม่ถึงราคายกลังเอื้อมไม่ถึงพี่นะ ครับราคายกลังนี้ตกครึ่งแสนนะครับ <laughs> เนี่ยแต่มีแค่ไม่กี่องค์นะ มีแค่50องค์มั้งเนี่ยฮะครึ่งแสนนี่ รายการนี้ก็สวยๆเลยพี่นี่ เลข code number หมายเลข3นะเนี่ยสมมติจะเป็นพี่ท่านนี้เก็บเลขสวยกันเลย นี่ฮะ นี่องค์ผิวลุ้งไทเทนี่ฮะนี่รายการที่4นะพี่ นะสวยงามนะครับสวยงามนะองค์นี้500 บาทราคาเดิมพี่500 บาทราคาเดิมพี่สำหรับองค์นี้นะองค์ที่4นะครับ ต่อมาก็เป็นองค์ที่เขาใส่กรอบไว้เลยนะครับต่อมาองค์ที่เขาใส่กรอบไว้นะครับนะชุดนี้นะไม่ได้ใส่กรอบเองนะพี่นะคือผมขอเปิดยกเลยเพราะพอปิดมายกเขานี่ ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เลข code number อะไรไม่แน่ใจนะเดี๋ยวให้พี่ๆลุ้นเองนะ องค์นี้นะครับนะขอพร้อมกรอบผมขอที่700นะครับพร้อมกรอบ700พี่นะถอดไม่ได้นะกรอบนะ <laughs> ขอกรอบไปด้วยเลย700 บาทนะครับสำหรับรายการที่5นะครับนี่เป็นแบ็คชุบแบ็คดองนะครับต่อมาเป็นไอหนึ่งรุ่นนะครับก็ นี่ฮะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผู้ชนะเหรียญที่ระลึกนะฮะวีรพลผู้กล้านะครับเป็นเหรียญพระอุรมานหรือหนุมานนะครับ นี่ฮะเป็นรุ่นที่เราเอามาพี่นะครับเลข code number 26รวมกันได้8นะ เป็นเหรียญหล่อพิเศษนะครับพญาชิงชัยครับ สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่7นะครับ เป็นใช่ไหมเฮ้ย6รายการที่6นะ นี่ฮะเป็นเหรียญหล่อครับนะ มีองค์เดียวพี่ขอ450พอ450พอพี่องค์นี้นะครับนะรายการที่6นะครับ สวยงามนะครับ ต่อมารับรายการที่7นะครับรายการที่7ก็เป็นหนึ่งรุ่นพี่ นะครับ นี่รายการที่7นี่ รายการนี้อุ้ยโทษครับพี่ รายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ นะครับรายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนะเป็นหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นศตวรรษบารมีรุ่นหนึ่งนะครับนางปู่พัดเสกนะครับนางพ่อโสธรบูรพาครับ นี่ฮะเป็นงานหล่อพุทธศิลป์ครับนะเป็นงานฉลุด้วยนะพี่นะ นี่ฮะผมว่าสวยเลยนะครับนะดูชอบดูถูกใจครับพี่ นี่ฮะผมขอถ่ายรูปกันนะครับ สวยงามนะครับ นี่ฮะรายการนี้ก็เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้แค่400นะฮะ400 บาทพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่7นะครับนะนี่400 บาทนะครับวันนี้ครับก็วันนี้ก็มี7รายการนะครับแล้วก็ขอเปิดอีกนิดนึงนะฮะเหรียญ12นักษัตริย์ เหรียญ12นักษัตริย์นะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ รุ่นยอดรวยๆครับเหรียญ12นักษัตริย์นะครับนะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับองค์ละ300 บาทคู่ละ500พี่ องค์ละ300 บาทคู่ละ500มีมา2องค์ มีมาแค่2องค์พี่นะครับใครถูกใจนะปิดกันเข้ามาได้เลยสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่8นะครับ EP กลางวันนี้นะครับนะลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับ ตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ